อาจารย์คะ
เอาว่าไง
จะรู้ได้ไงคะว่าจิตใจเข้มแข็งไหม
ถ้าจะสอบถามว่าใครอยากประสบความสำเร็จให้ยกมือขึ้น แน่นอนที่สุดครับ ผมเชื่อว่าคนร้อยทั้งร้อยอยากประสบความสำเร็จและแย่งกันยกมือครับหนทางของความสำเร็จนั้นเองทำได้อย่างไร ประเด็นอยู่ตรงว่าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งเพียงพอหรือไม่ หลายคนอยากประสบความสำเร็จครับ แต่จิตใจอ่อนแอเหลือเกินครับ ไม่สามารถที่ทำให้ตนเองนั้นผลักดันตนเองนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ วันนี้เรามาดูกันนะครับ วิธีง่ายๆ ที่จะทดสอบจิตใจของเราว่าเราเป็นคนที่เข้มแข็งหรือไม่มี 6 วิธีในการที่จะทดสอบ ถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งหนทางของความสำเร็จไม่ใช่เรื่องยาก เพราะอะไรครับ เพราะคุณจะมั่นใจในการก้าวเดินทุกย่างก้าวของคุณเองจะมีความมั่นใจทำให้ตนเองประสบความสำเร็จ วิธีที่1ครับเรามาทดสอบตนเองว่าเรามีความเข้มแข็งเพียงพอหรือไม่ วิธีที่1เรามาเช็คว่าเราเป็นคนที่ขี้สงสารตนเองหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ขี้สงสารตนเอง เราทำนี่ก็เหนื่อย เราทำนี่ก็ล้า เราทำนี่ก็ไม่ไหว ทุกครั้งที่เวลามีงานหนัก ทุกครั้งที่มีงานเข้ามา เราก็จะบ่นครับ คนหลายคนชอบบ่น คนหลายคนชอบตำหนิ คนหลายคนชอบอ่อนล้า เวลาทำงานทิ้งก็บ่นเหนื่อยนั่นเหนื่อยนี่เหนื่อยนั่น แสดงว่าเรากำลังสงสารตัวเอง เราไม่อยากนอนดึกครับ เพราะว่ากลัวว่าร่างกายจะพักผ่อนไม่เพียงพอ เรากำลังสงสารตัวเอง เพราะฉะนั้นเองถ้าเราสงสารตัวเองมากเกินไปนะครับ หนทางของความสำเร็จก็ยากมาก เพราะอะไรครับ เพราะจิตใจเราไม่เข้มแข็งเพียงพอ ข้อที่2ครับ คุณมีความมุ่งมั่นตลอดเวลาหรือไม่ คุณมีความตั้งใจจริงหรือไม่ หรือหลายคนครับทำทำหยุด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 ทำทำครับทำแล้วเลิกเลิกแล้วทำทำแล้วเลิก ขาดการต่อเนื่องครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นเช่นนี้ จิตใจคุณกำลังอ่อนแรงครับ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมีความเพียรพยายาม มุ่งมั่นทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเขามีจิตใจที่เข้มแข็ง เขาจะไม่อ่อนล้าง่าย เขาจะมีความมุ่งมั่นตลอดเวลาในการทำงาน ในการทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ข้อที่3ครับ เราเสียเวลากับอดีตมากเกินไปไหม ไม่ว่าอดีตนั้นจะประสบความสำเร็จหรืออดีตนั้นจะล้มเหลว หลายคนยึดติดกับอดีตครับ หลายคนอกหักก็ยังยึดติดกับคนรักเดิมๆอยู่ หลายคนประสบความสำเร็จก็ยังยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆอยู่ ถ้าเรายึดติดกับอดีตมากเกินไป หนทางของความสำเร็จก็น้อยลงทันที เพราะอะไรครับ เพราะความสำเร็จในอดีตหรือความล้มเหลวในอดีตไม่ได้เป็นดัชนีชี้วัดเหตุการณ์ในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดติดกับอดีตมากเกินไป แสดงว่าเรากำลังเป็นคนที่อ่อนล้าอ่อนแรง พัฒนาความเข้มแข็งนะครับ อย่ายึดติดกับอดีต มองไปข้างหน้า ข้อที่4ครับ ล้มเหลวง่ายเกินไปหรือเปล่า ทุกครั้งที่ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ ย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้น หลายคนเมื่อมีความผิดพลาดก็จะล้มเหลว ล้มเลิกนะครับ ไม่ยอมทำต่อ แต่หลายคนครับ เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ก็จะทำต่อเนื่องครับ ไม่หยุดครับ ทำแล้วทำอีก ทำแล้วทำอีก จนกระทั่งตนเองประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คครับว่าเราล้มเลิกง่ายเกินไปหรือเปล่า ทุกครั้งที่มีปัญหาเราเลิกง่ายเกินไปหรือไม่ นี่เป็นวิธีการทดสอบว่าจิตใจเราเข้มแข็งหรือไม่นะครับ ข้อที่ 5 ครับ คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงไหมถามตัวเองว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าคุณกลัวการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าจิตใจคุณเป็นไงครับกำลังอ่อนแรงอ่อนล้าครับ ความพร้อมในการต่อสู้น้อยลงทันทีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายคนอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะครับและหลายครั้งการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรามาฝึกจิตใจให้เข้มแข็งด้วยการที่จะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าจิตใจคุณเข้มแข็งเพียงพอครับ ข้อที่ 6 ครับ ชีวิตเราขึ้นกับคนอื่นมากเกินไปไหมกลัวคนอื่นไม่ชอบกลัวคนอื่นงอนกลัวคนอื่นไม่พอใจแม้กระทั่งการตัดสินใจหลายคนยังตัดสินใจตามเพื่อนตามสิ่งแวดล้อมตามสถานที่แบบนั้นทั้งที่เรารู้ว่าการตัดสินใจแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจขึ้นอยู่กับคนอื่นหรือเรากลัวคนอื่นจะไม่ชอบมากเกินไปทำนี่ก็เดี๋ยวคนนี้ไม่ชอบทำนั่นเดี๋ยวก็คนนี้ไม่ชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นตกลงแล้วกลัวว่าคนอื่นไม่ชอบก็เลยไม่ทำ หนทางของความสำเร็จก็น้อยลงทันทีเพราะฉะนั้นเรามาทดสอบว่าจิตใจเราเข้มแข็งหรือไม่เรามาแยกแยะครับว่าสิ่งที่เรากำลังตามเพื่อนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ไม่ควรจะตามหรือสิ่งที่ควรจะตาม ถ้าเราแยกแยะได้แล้วเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรแสดงว่าจิตใจคุณเข้มแข็งเพียงพอ หลัก6ข้อง่ายๆนะครับนำไปฝึกนำไปทดสอบแล้วก็ไปตรวจสภาพความพร้อมของตนเองตลอดเวลา ความสำเร็จเป็นสิ่งที่หอมหวนครับและเป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินกว่าที่ทุกคนจะทำได้เพียงแต่คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ